สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอานะครับผมทุกๆคนนะครับอาจารย์ทุกๆท่านนะครับผมที่รักนกในการเลี้ยงนกเขานะครับ เมื่อนี้หมานหลายนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เนาะครับผมหมานแบบว่าอ่ะนกนกงามนะครับผมได้นกงามมื้อนี้งามหมายถึงว่ากะบ่แปลกบ่หยังดอก หมายถึงว่าลายปีกลายหยังเนาะครับผมแล้วก็รูปทรง อ่านกก็คือ นกนกแบบว่าน่าจะเป็นนกตอดีนะครับนกกุกเดียวนะครับเสียงกลางนะครับผม เสียงกลางนะครับเบิ่งรูปทรงนะครับผม นี่แหละครับผมเป็นกุกเดียวนะครับรูปทรงนี่แหละครับผม เอ่อมีคาร่มนะครับตัวนี้มีคาร่มหลายโอ้งามหลายนะครับผม ลายสนับปีกอีหยังเนาะครับผม เป็นลายที่แบบว่า คิดว่าหมานละตัวนี้เนาะครับเนาะ สองมือนี่หมานหลายเนาะครับผมเพราะว่าทางนี้ก็ต่อยากเนาะครับผมพอมาได้ พอมาได้ก็ได้สามมือติดกันเลยเนาะครับผม เอ่อนกต่อหมานอีหลีเนาะครับเจ้า เพชรอุดรนะครับห้านะครับผมได้จัดมาอีกสี่แต้มนะครับผมสี่มือเลยนะครับผม อ่าได้สี่มือเลยนะครับ ลายปีกสนับปีกโอ้งามหลายนะครับตัวนี้ผมก็บ่ฮู้ว่า เพิ่น ตัวผู้หรือตัวเมีย เนาะครับถ้าอาจารย์ท่านใด นะครับผม ฮู้ ก็แนะนำแน่นะครับแต่ว่าธรรมดาก็ตัวผู้นั่นล่ะเนาะครับผมถ้าเบิ่งกันแล้วก็ว่า อ่าโอ้ยตัวเมียเด้อก็บอกมาเนาะครับผมก็ให้คำแนะนำกันมาแน่แต่สำหรับผมก็คือตัวผู้ล่ะเพิ่นบินมาเจิดมาคู่อย่างดีงามหลายนะครับผมสนับปีกอีหยัง แล้วก็ รูปทรงงามนะครับผม รูปทรงงามหลายครับผม เดี๋ยว ผมจะมีตอนที่ว่าไปต่อมาให้เบอะชมกันเนาะครับ ตอนต่อมาให้ชมก็คืออ่าพาดสายไฟเลยนะครับพาดสายไฟเลยนะครับผม อืม เพชรอุดรห้าจัดไปครับผม ต้องเบิ่งก่อนเบิ่งลักษณะแล้วก็ เพิ่นขึ้นจังไดแล้วก็เป็นนกต่อก่อนนะครับถึงจะตั้งชื่อนะครับ ให้เพิ่นขันก่อนให้เพิ่นอันนี้ก่อนนะครับให้เพิ่นคึกก่อนให้เพิ่นคุ้นกับคนก่อนนะครับ ถึงจะได้ตั้งชื่ออันนี้ลาย ลายธรรมก็ลายธรรมชาตินี่แหละครับผมลายธรรมดานี่แหละหมายถึงว่ามันเป็นลายเอ่อบะ สนับปีกลายขี้เหล็กอีหยังนี่ ที่ดีเนาะครับผมที่ดี เนาะครับที่ยิบดีแล้วก็ขนคอมันสิมีขนหมานนะครับผม ขนหมานหมายถึงมีขนแมวนะครับผมอาจตอนนี้อาจสิมืดแล้วนะครับ พอดีอ่าอาจารย์เพิ่นอยากถ่ายทำก็อยากถ่ายทำเนาะครับ <laughs> บัดนี้ ขนหมานมันมีก็คือขนแมวหลายหลายเนาะครับผมก็คือรูปทรงอีหยังนี่ โอ้งามนะครับ งามหลายนะครับ นกตัวนี้ขังลืมนะครับผมอ่ะ
หมานแล้วครับผมพี่น้องหมานอีกแล้วครับหมานอีกแล้ว เอาเบิ่งดิครับ แพ็กสองครับผมแพ็กสองเอา <laughs> เปียะ ครับผมหนึ่งแต้มอีกแล้วครับเพชรอุดรห้าจัดให้อีกแล้วครับผม เอาดีละสายไฟนี่แหละครับผม เรียบร้อยครับ มาบาทเนี่ย แต้มที่สองครับผมแต้มที่สอง แต้มที่สองแล้วนะครับผมพี่น้อง เอาบงเก้านี่แหละครับผมฟาดก้อนค้อนเกานี่แหละเนาะ เสร็จแล้วครับผมเสียงใหญ่คูอ่างนะครับผม โอ้หมานหมาน ออกทีไรได้ทีนั้นนะครับผมเพชรอุดรห้า นะครับ งาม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  สวยๆครับโอ้ตัวใหญ่สวยมากนะครับผม อือ สายไฟก็เอานะครับ ต้นไม้ก็เอานะครับทุกวันนี้จัดไป เอ้าเรียบร้อยอีกแล้วครับผม เพชรอุดรหาจัดให้อีกแล้วครับผม นะครับแมนบ่ล่ะ มันติดแล้วแมนติดแล้วครับติดแล้วติดแล้ว นะครับเห็นแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาดูกันนะครับผม เรียบร้อยครับผม ได้ล่ะ นี่เนาะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เพชรอุดรห้านะครับผมจัดให้อีกแล้วครับพี่น้อง เพชรอุดรจัดอีกแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับ บิดมาแบบว่า เหยียบเป๊ะเลยนะครับผมนี่เลยนะครับ โอ้ย ครึ่งหัวทิมเบสั้นละเท่า ฮะ จัดไปแล้วครับผมหนึ่งแต้มนะครับ เพชรอุดรห้านะครับผม
ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันทุกๆท่านเนาะครับฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อ่าช่องของพี่นวัดนะครับจัดไปนะครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องด้วย อ่ามาร์คนกเขาใหญ่เมืองร้อยเอ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งนั่นแหละครับผมสวัสดีครับ